สวัสดีครับน้องไบร์ทเป็นเป็ดน้อยน่ารักมากๆชื่อว่าโดนัลด์ดัก
เป็น <laughs>
เป็ดน้อยตัวนี้เป็นเป็ดน้อยที่ตัวคนเดียวเหงามากๆวันหนึ่งวันหนึ่งเดินไปเรื่อยๆเดินไปหาของกินอุ้ย
อุ้ย
เจออะไรกิ้งออกมาไข่
ใคร พ่อแบงค์เราเอาไปเลี้ยงกันนะ
แต่ว่ามันเป็นไข่นกกระทาเป็นไข่นกคนอื่นนะ
ไม่เป็นไรหรอก
แต่เราเป็นเป็ดเราเลี้ยงได้ไหมอุ้ยไบร์ทกินอะไรเข้าไปอ่ะ
กินปู
กินปู เราจะเลี้ยงไหมอ่ะ
อยากเลี้ยงอ่ะ
พ่อแบงค์จะเล่าให้ฟังนะมันมีแม่นกกาเหว่าตัวหนึ่งเขามาไข่ไว้แต่เขาไม่ยอมฟักเองเขาก็เลยเอามาให้เป็ดฟักไงงั้นไบร์ทช่วยนกกาเหว่าไหม
เคได้
ตัวนี้น่าจะเป็นไข่นกกาเหว่าเราเก็บไปเลยครับ กดรับกลับรังอุ้ยเราเอาขึ้นหลังไปแบบนี้เลย โอ้อันนี้คือรังของเราเหรอครับ
ใช่
ที่รังแห่งนี้มีความอบอุ่นมีจุดไฟด้วยเหรอ
ใช่มีจุดไฟด้วย
เราลองมาสำรวจรังไหมว่ามีอะไรอีกมีจุดไฟ
นี่
มีรังเล็กรังใหญ่มีหอยกินด้วย กินหอยเชลล์ทุกคนแล้วตรงนั้นอะไรอ่ะเน
นี่มันคือ
ี่ ยอันนี้คืออะไรครับ
อ๋อ jellyfish
แปลกๆอ่ะเป็น jellyfish เหรอ
ใช่
อ๋อเป็นแมงกะพรุนที่เป็นเรืองแสง
ตายแล้วตายแล้ว
อ๋อตายแล้ว ทุกคนรังของเราก็เลยสวยน้องไบร์ทนะครับเป็นเป็ดตกแต่งรังแต่น้องไบร์ทอยู่คนเดียว
พ่อแบงค์หนู จะไปหาอาหาร
เหงามากๆวันนี้น้องไบร์ทก็เลยจะไปหาอาหารกิน น้องไบร์ทเป็นเป็ดแบบนี้ไบร์ทจะบินได้ไหมอุ้ยเจอปู
บินได้บินได้
อ๋อเราคาบปูแบบนี้เลยแล้วก็แซบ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 
ใช่ พ่อเดี๋ยวหนูกินเดี๋ยวหนูบินให้ดู
ไหนบินสิ บินแล้วทุกคน บินขึ้นสูงเลยเหรอ
ใช่บินขึ้นได้สูงเลย
เอ้าพ่อเคยเห็นเป็ดนะครับเขาจะบินไม่ค่อยสูงนะแต่ตัวนี้เป็นเป็ดที่อยู่ในป่าเขาเรียกว่าโดนัลด์ดักเป็นเป็ดป่า บินได้สูงมากๆบินกลับรังก็ได้บินหาอาหารก็ได้แล้วเป็ด
พ่อแบงค์หนูไปกินกล้วย
ต้นกล้วยต้นนี้ ผลออกงามมากกล้วยหอมแน่ๆเลยไว้
ใช่
อ๋อกินกล้วยกินกล้วย นี่แซบแซบเป็ดเขาชอบแซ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 บ
พ่อแบงค์ ไปเล่นน้ำกัน
เป็ดตัวนี้ก็ต้องเล่นน้ำได้เป็ดอะดีนะเล่นน้ำก็ได้เดินบนบกก็ได้
พ่อแบงค์ดูสิ
บินก็ได้ นี่ครับทุกคนก่อนที่ไข่จะฟักเนี่ยไข่ใบเล็กมากๆและไข่ก็อยู่คนเดียวนะอุ้ย อุ้ยไข่กิ้งไปกิ้งมาอุ้ยนี่ไงนี่ไงทุกคน ฟักแล้ว
นกกระจอก
อ๋อกลายเป็นตัวนี้
นกกระจอก
อุ้ยน่ารักอะ
ดีใจดีใจ
ขนยังไม่ขึ้นเลยอะอุ้ยน้องไบร์ทดีใจใหญ่เลยอ๋อนี่คือตอนฟักไข่เหรอเป็นแบบนี้เหรอ โอ้แล้วก็ได้อยู่กับแม่เป็ดตัวนี้
แต่ นกกระจอกกับแม่เป็ด
ใช่นกกระจอกกับแม่เป็ดน่ารักมาก
ไปเดี๋ยวแม่จะพาไปบิน
พาไปบินต้องฝึกบินเวลาที่ลูกนกออกมาเนี่ยก็ต้องฝึกบินแล้วก็ป้อนอาหารด้วยนะและตอนนี้นะครับคุณแม่นะครับเป็ดเป็นคุณแม่แล้วก็ต้องหาหนอนนี่หนอนเป็นแบบนี้เลยอะ
ใช่
หนอนไส้เดือน
ใช่
เอาไว้ให้ตัวเล็กกินอยู่ไหนนะตัวเล็ก
ตัวเล็กอยู่นี่ตัวเล็กกินแล้วว่
ตัวเล็กมาแอบกินอยู่นี่ตัวเล็กหิว
อ่ะตัวเล็กกินตัวเล็กกิน
ตัวเล็กกินดูตัวเล็กกินนั่นโอ้โหตัวเล็กเขาคาบแล้วเขาวิ่งไวอ่ะวิ่งไปนู่นอีกแล้ว
เฮ้ยกินปู
โอ้ยตัวเล็กจับปู
เฮ้ย
โอ้ยจับปูลงน้ำไปแล้ว
กลางน้ำอยู่
โหตัวเล็ก นกตัวเนี้ยตัวเล็กกว่าปูอีกเนาะ แต่ว่ากินได้โอ้โหตัวเล็กเก่งมากอ่ะ
อุ้ย
ไปแล้วตัวเล็กไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ตัวเล็กเดินได้ไงอ่ะ
ตัวเล็กเขาไปไวแต่เขายังบินไม่ได้นะ
ตัวเล็กมาเดี๋ยวแม่ฝึกเดิน
ตอนนี้นะครับเราป้อนอาหารตัวเล็กแล้วเราจะพาตัวเล็กบิน บินขึ้นไปสู่ท้องฟ้าอันไกลโพ้นเราไปหาเพื่อนไหม เรามีเพื่อนไหม
หาเพื่อนเหรอ
โอ้บินไกลเลย
ถ้าจะไปหาเพื่อนต้องไปอีกที่หนึ่ง
โอ้โหบินไกลเลยใช่ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปอีกที่หนึ่ง
ไม่งั้นวันนี้เราไปไหนกันดีครับ
จะอยู่ที่นี่วันหนึ่งก่อน
โอเค งั้นเราเล่นกับตัวเล็กกัน
เดี๋ยว พาไปอาบน้ำ
โอเคอาบน้ำได้ด้วยล่ะครับ
ไปไปไป
ไปเล่นน้ำกันโอ้โหมีปูโอ้กินปูอีกแล้ว
เฮ้ยกินปูอีกแล้ว
ตัวเล็กกินปูเก่งมากแล้วเราก็เล่นน้ำกันอย่างมีความสุขนะครับ น้องไบร์ทเนี่ยก่อนหน้านี้เหงามากๆไม่มีอะไรทำเลยเนาะ
ใช่
พอเราได้เจอไข่ได้เจอตัวเล็กเราก็มีความสุขเหมือนมีเพื่อนเล่นเลยอะ
นั่นดิ ตัวเล็กมานี่
ตัวเล็กเขาวิ่งหนีตัวเล็กเขาซนมากขึ้นหลังละ เราจะบินไปเที่ยวนะครับเราจะไปบ้านเพื่อนโหเราสามารถไปหมู่บ้านไปภูเขาน้ำแข็งไปหมู่บ้านกันเหรอ
ไปไหนดีพ่อแบงค์ ไปหมู่บ้านนะ หมู่บ้าน
โอ้โห เมื่อกี้เราอยู่ป่าครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่เหมือนมีตลาดเลยอะมีบ้านคนเยอะมากตอนนี้เราเข้ามาในบ้านไก่แล้ว โอ้โห
เอ้าตัวเล็กไปไหน
ตัวเล็กซุกซนไง
ตัวเล็ก หยุดจะหยุดอุ้ยตัวเล็กจับหนูอ่ะ
เฮ้ยตัวเล็กกินหนู
ตัวเล็กกินหนูอ่ะ
ตัวเล็กกินเก่งมากไปเอาหนูที่ไหนมาไบร์ทไปจับได้ไหม
ได้
ไหนที่เนี่ยเหมือนเป็นสวนสัตว์เยอะเลยนะไบร์ทเนาะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไงเนี่ยเจอหนูแล้ว
นี่ไงนี่ไง
อ๋อหนูเป็นแบบนี้จับกระต่าย ทุกคน
กินนะ
เป็ดกินกระต่ายได้เหรอ
กินเลย
ไหนลองกินซิจะเป็นไงโอ้โห เป็ดกินกระต่ายอ่ะ
กินกระต่าย
พ่อแบงค์ไม่เคยเจอมาก่อนเลย นั่นนั่นกระต่ายอยู่นี่ไบร์ทไม่กินไม่กิน
กินเหรอ โอเคโอเค
กระต่ายเขาน่ารัก โหที่นี่มีทั้งหนู
อยากกินหนูอยากกินหนู
มีทั้งกระต่าย
เนี่ยหนู
เจอหนูเยอะมาก โอ้โหกินหนูกันใหญ่เลย
ไปที่อื่นแต่มาที่นี่ไม่ค่อยมีอะไรเลย
ใช่ที่เนี่ยมีแต่กินหนูกินหนู
ตัวเล็ก
เอาตัวเล็กขึ้นหลังเลยแต่ที่นี่มีบ้านเยอะเนาะมีบ้านสวยๆเยอะมาก
ตัวเล็กข้างหลัง ตัวเล็กไม่ยอมอ่อนยังไง
ตัวเล็กขึ้นแล้วเราจะไปดูที่ภูเขาน้ำแข็งครับทุกคนแต่ว่ามันจะหนาวมากๆเราจะอยู่ที่นี่ได้ไหมอะฮะ
เฮ้ย แพน
ทุกคนเราเจอเพนกวิน
เราต้องเป็นแพนกวินก่อนแล้วแหละ
เพราะว่าที่นี่มันเป็นเมืองหนาวไง โอ้โห ลื่นเลยอะไบร์ทขาลื่นเลยตัวเล็กไปนู่นอีกแล้ว
ตัวเล็ก
อุ้ยกินปลาเหรอถ้ามาอยู่ที่นี่ต้องหาปลากินถ้ำนี้อบอุ่นมาก โอ้ อบอุ่นมาก เอ๊ะเราไม่ต้องนอนกันเลยเหรอเราต้องง่วงนอนไหม
ยังไม่เลย
อ๋อยังไม่มืด
ไปที่อื่นกัน
เราจะไปไหนกันดีครับ
ไป ป่าไหม
ไปแล้วแต่ไบร์ทอยากไปไหนก็ได้
สนามแฟนตาซี
สนามแฟนตาซีที่นี่นะครับจะเป็นป่าที่เป็นป่าเรืองแสง มีเห็ดสีแดง น่ารักมาก
นี่เจ้าตัวเล็ก
เจ้าตัวเล็กเขาชอบไปวิ่งเล่นปล่อยเขาไป
เข้าไปเลย
ใช่ดูซิเจ้าตัวเล็กจะไปไหน
มาอยู่ที่นี่1 วัน
เจ้าตัวเล็กไปเล่นป่าเรืองแสง
พ่อแบงค์กินเดซี่ได้กินดอกเดซี่ได้ด้วย
โอ้กินดอกไม้เหรอ
พ่อดู
มาอยู่นี่ต้องกินดอกไม้เหรอกินเข้าไปแล้ว
พ่อ
น้องไบร์ทเราไปไหนกันต่อดีครับ
ไปป่า
ป่าเหรอป่าเราไปยัง
ยังเลย
อ่ะไปเลยครับเราไปดูป่าดีกว่า
ก็สวยแล้วป่ะ
เผื่อจะเจอเพื่อนตัวเล็กเดี๋ยวก็ตามมาไหม หรือว่าเราต้องไปอุ้มก่อนน่ากลัวเหมือนกันนะ
อ้าวตัวเล็ก
ตัวเล็กมาแล้วอุ้ยตัวเล็กเขาเอาปลามาให้ไบร์ทกิน
ตัวเล็กเอาปลามาให้ โอเค วางเลย
วางเลยวางเลยโอ้ขอบคุณนะตัวเล็กเนี่ยเก่งหาปลามาให้ไบร์ทได้เลยอ่ะ
หาอาหารกินเอง
ใช่หาอาหารกินเองแล้วก็กินปลาด้วย และตอนนี้นะครับก็เป็นเวลามืดแล้วเราต้องกลับรัง
เดี๋ยวแม่นอนกบ
ใช่เราต้องนอนกกไข่
มาบิงอยู่ข้างใต้บิงมาอยู่ข้างใต้
ตัวเล็กต้องมานอนใต้ๆอยู่ใต้ปีกของเป็ด
พ่อเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน
หนูจะได้อบอุ่น เกิดอะไรขึ้นครับ
เดี๋ยวจะทำท่าหลับก่อน
ทำท่าหลับได้ด้วยใช่ไหมนี่ตัวเล็กหลับแล้วน้องไบร์ทกกไข่เลยเหมือนฟักไข่อะแต่ว่าเป็นการให้ความอบอุ่นกับนกตัวเล็ก ทุกคนเมื่อเวลาผ่านไปหลายวันผ่านไปหลายเดือน
ผ่านไปหลาย
ผ่านไปหลายปี เนี่ยลองกลับมาดูใหม่สิ ไบร์ทลองลุกสินั่นเกิดอะไรขึ้นอุ้ย
อะไรอ่ะ อุ้ย
ตัวใหญ่ขึ้นมาแล้ว
อุ้ยพ่อแบงค์รับในเท้าไม่ได้แล้ววันไหน
ใช่ขึ้นหลังไม่ได้แล้วนะตัวเล็กกลายเป็นตัวโตแล้ว อุ้ยไบร์ทคาบตัวเล็กได้ด้วยเหรออุ้ยเราเป็นเพื่อนกันแล้วโอ้โหเอ้าเขาบินออกไปแล้วว่าตัวเล็กบินเก่ง
ขับได้ เฮ้ยตัวเล็กบินได้เหรอ
ใช่บินได้แล้ว
ตัวเล็กบินพร้อมไปนะ
เอ้าเราบินขึ้นเล่นกัน
3 2 1
หนึ่งไปบูตัวเล็กบินแล้ว
บินได้
โอ้ตัวเล็กบินเก่งมากตัวเล็กก็ต้องเปลี่ยนชื่อแล้วพี่บิงเลยด้วยกันเป็นพี่บิงเลยเนาะเป็นพี่บิงกับพี่ไบร์ทพี่บิงกับโดนัลด์ดัก
อยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆก่อน
พี่บิงกินเก่งอีกแล้วอะโอเคครับทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะ
ติดตามกำลังใจ ให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย